เอาละฮะก็ขอสวัสดีครับอยู่นะครับ มีความกลับไปครับได้มินิเกมบิวแซดนะครับทุกคน
เย่
เฮ้ยดีใจกันหน่อยดิเฮ้ยมาคลิปกับคนดังหัวแดงเนี่ยเฮ้ยดีใจกันหน่อยดิเฮ้ยพวกนี้เนี่ยเฮ้ย
เย เยเ
เฮ้ยเฮ้ยหัวน้ำเงินดีใจด้วยหัวน้ำเงิน
กูเกลียดหัวแดงว่ะขอโทษที
เอ เอใช่พูดถูกอ้าว
เป็นไงพวกที่เกียจตายหมดแล้วไงไอ้เจ
เป็น
เห็นไหมเจก็พูดถูกเหรอตายไปแล้วเนี่ยเอา
แกกู ตอนนี้กูเห็นมึงหัวเหลืองอะ
เออช่างมัน ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมบิวแซดนะครับทุกคนซึ่งแต่ละเกมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะทุกคนไปพาไปดูการอธิบายกันเถอะทุกคน
เริ่ม
กดป้ายมากดป้ายมา
เบอ
กดป้ายมากดป้ายมาเอ้าไอ้เจที่แกกดเมื่อกี้
ฮะตรงไหนอ่ะ อ๋อที่เดิมมาเหรอ
เออนี่แหละนี่มินิเกมแรกเว้ย
เดี๋ยวนะมึงอัดทำไม
รู้ไหมมันคือมินิเกมอะไร
เดี๋ยวนะมึงอัดฟังกูหน่อย
นะ
มึงอัดตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ
มาเริ่มเกมมาเถอะ
เออ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเย่ตาย
สปีดนะครับมินิเกมขุดหิมะนะครับคือเราต้องขุดฝั่งตรงข้ามไม่ตกนะครับแล้วใครไปรอดเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับทุกคน
เออ
โง่ อย่ามายุ่งกู
เอ้ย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 
เออตาย
อ้าว
ได้นะไอ้สัตว์
เอาชนะเอาชนะเหรอเอาชนะเหรอ
เฮ้ยมึงแฮกไอ้เหี้ย
กูขุด กูขุดไอดีโอตาย
น้องขุดตัวเองตาย
มึงไม่ทำตัวเหี้ยอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงทำตัวเหี้ยมากเลยอ่ะกูอยากอยู่ดีๆอ่ะ
เอ้าผมชนะเหรอมินิเกมนี้นะครับคล้ายๆ TNT Run นะครับคือเราต้องวิ่งแล้วก็ให้เหลือคนสุดท้ายพอวิ่งปั๊บ
มันก็ TNT รันไหมพี่
ทรายก็จะหล่นนะครับทุกคน
มันก็ TNT นะ
นั่นแหละใช่แล้ว ไอ้เป็ดค้างไอ้เป็ดค้างไอ้เป็ดค้างกลางอากาศ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยแฮก
ไอ้เป็ด
เรียบร้อย
เอ้ยเป็ดดิดูไอ้เป็ดดิ
ปิงดูดตูดครับปิงดูดตูด
ดูยังไงมันก็แฮกไอ้เหี้ย กูค้างกูก็ค้างไอ้เหี้ย
ว้าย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 ค้างเหมือนกัน
ปิงดูดตูดปิงดูด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิงปิงปิง
นั่นแหละปิงดูดตูด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่น่าใส่ shader เลยแก่ไม่ดู
ปิงปิง
shader ก่อน
ปิง
เออ
ว้าย
ตาย
กูชนะ easy
ตาพา
อีซี่ตาย
คนอื่นมันก็เลยแหลกเกิน
ใช่ใช่ใส่ shader มาเลย ping ไว้นี่ไงปกติแล้วปกติแล้วปกติแล้ว
เออมึงอธิบายแดด
ไป
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้อธิบายเลยควาย ไอ้ โง่
พอแล้วนะครับทุกคน ไอดีโอจะได้อีกแล้วนี่นะครับเป็นมินิเกมที่เราต้องเอาปลาตีคนอื่นให้ตกเกาะนะครับซึ่งเกาะอยู่ตรงนี้ครับให้อยู่เกาะ
อะไรวะ
ปาติมา
คนสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับทุกคน ไปเจไปไปเจไป
ไม่ไม่พี่อย่าไปพี่อย่าไปพี่อย่าไป
เฮ้ย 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 เฮ้ยหัวน้ำเงินไปดิ
พี่อย่าไป
มันไส้หัวน้ำเงินวะ
ไปพี่อย่าไป
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
ไส้หัว
หยุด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 ไปไปไป
ไส้หัวน้ำเงิน มา
เฮ้ย
ไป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 
ไส้หัวน้ำเงิน
ไป เฮ้ยอันนี้มีเกมหลบอุกกาบาตทุกคนหลบอุกกาบาต
อยู่ในบ้านไม่ปลอดภัยนะทุกคนเราต้อง
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเราก็อยู่ใต้ต้นไม้ไว้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้เราจะมีไอ้นี่นะครับเป็นขวดปลาเวลาติดไฟนะครับเราจะปลานี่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 
ขุดลงใต้พื้น ไม่จะขุดลงพื้น
เออ
นี่ไฟก็จะหายไปนะทุกคน
เวลาติดไฟเราต้องปลายแมนนะครับ เราติดไฟเราต้องปลายแมนครับ
ฮะติดไฟต้องไปทำไมอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่า
ไอ้เป็ด
โอ้ย โอ้ย
อ้าว เราต้องช่วยกัน
ไอ้นีโอเราอยู่ด้วยกันดีกว่าเฮ้ยฝั่งนั้นมันอยู่ในบ้านเว้ยเราอยู่ใต้ต้นไม้เว้ย
โชคดี
รู้ไหมเวลาอยู่ใต้ต้นไม้เวลาโดนฟ้าผ่ามันจะผ่าทั้งตัวนะเว้ยเราเข้าบ้านกันเถอะ แล้วกันนีโอ
กูขอให้มันลงกลางบ้าน
เออเออ เออ
เฮ้ยหลังคาโม่อะไรหลบตรงไหนดีนี่
ถอย <chuckles> กูอยู่
ตรงนี้รอดตรงนี้
เป็นยังไง
ด้วยนีโอ
รอดเป็ดตรงนี้รอดเป็ด
กูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
ไป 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 รอดก็มาแล้ว
อา โอ้เกือบเกือบ
โอ้ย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 
เออ เฮ้ย
ตบไฟบอลได้ปะวะตบให้มันไปที่อื่นอ่ะ
เกือบเกือบเกือบตาย เกือบตายเกือบตายโอ้รอดรอดอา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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อา
โอ้ย
คนใช้สมองครับ
เฮ้ยสวัสดีเป็ดสวัสดีเป็ด
มา
ไม่
มา
ไม่ไม่ เอา
คนกำลังสบายเลย
ไอ้สองตัวใต้ต้นไม้ยังรอดอยู่
เฮ้ย
ไอ้เจดวงดีจังวะ ปัง
อา
ทำไมดีโอชนะอีกแล้ววะเอ้ยใคร
เฮ้ย
ไม่ไม่เจ
ชนะวะไอ้เจชนะเหรอ
ผม
เฮ้ยทำไมไอ้เจชนะได้วะอันนี้นะครับเป็นมินิเกมที่เราต้องเอาตัวรอดจาก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
monster นะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยหันขึ้นไปกูโดน
โอ้เกมเนี้ยกูแหลกเกมเนี้ยกูแหลกเกมเนี้ยแหลกชัวร์
jump scare หันขึ้นไปแม่งรอฟาดหัวกูเลย
ไปเราอยู่ตรงมุมดีกว่า
เฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
<chuckles>
รวมกันเราอยู่แลกหมู่เราตายเว้ยเราต้องอยู่ด้วยกันเว้ย
เออใช่
กันแล้วรอดเพื่อน
ว้าย creeper
อุ้ย
อา
กว่า
อุ้ย
อา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยปล่อยไปทางนั้นเว้ยเป็ดตายเอ้ยไม่ใช่เป็ดตายนีโอตายนีโอตายปล่อย
ไอ้เหี้ยแม่มึง
นีโอปล่อยนีโอปล่อยนีโอปล่อยนีโอไป
กูนี่กู
นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตีมันเรื่อยๆเว้ยนี่
ไปเร็วเร็ว
เอาค้าง
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายว้าย
เหี้ย
creeper ระเบิดไอ้ creeper ระเบิด
อุ้ย
เชื้อปิง
เพื่อนกูบิน
เตอปิง
เชื้อปิงอ่ะ
ว้าย ไอ้นีโอเลยแค่นั้นเหรอนีโอ
ใช่
ซอมบี้ตีเลยซอมบี้ซอมบี้ตีนีโอเลยซอมบี้ ซอมบี้ตีนีโอเลยซอมบี้ ซอมบี้ตีซอมบี้ซอมบี้ตีนีโอซอมบี้โอ้ย creeper
Creeper ระเบิด
กลางหลังอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
ทุกคนดูคะแนนไอ้นีโอนำอยู่ทุกคนตอนนี้ เอามันก่อนดีไหมเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเอามันก่อนคะแนนมันนำเว้ยคะแนนมันนำ
งั้นอย่ายุ่งกับกู
เอามันเอามันนะคะแนนมันนำคะแนนมันนำเออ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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอเจไอเจเอาเป็ดก่อนไอเจไอเจเอาเป็ดก่อนเป็ดยังไม่มีคะแนนเป็ดยังไม่มีคะแนนเอาเป็ดก่อน
เฮ้ยโทษเออเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้
เจระวังมันทรยศนะไอ้เหี้ยนั่นเหลี่ยมเยอะมันก็รู้จักมันดี
ย ไม่ต้องเรียกฆ่าเป็ดก่อนฆ่าเป็ดก่อนฆ่าเป็ดเอ้ยเจ
โทษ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  โทษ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 
มันไอ้เป็ดไอ้ไม่ได้
ไปฆ่าเป็ดฆ่าเป็ดฆ่าเอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอันนี้เอาตัวจาก TNT นะครับทุกคน
มันได้คะแนนเยอะแล้ว ลืมมัน
แล้วเป็ดกูหายไปไหนนะ
มากูอยู่กับพี่แมนกูรอดปลอดภัย
ขอให้มึงบุ้มคนแรก
แน่ใจนะเจ แน่ใจนะ
เออเออแน่ใจมั้ง
ไอ้เหี้ยนั่นนะเชื่อใจไม่ได้เลย
เนี่ยแหละตู้มตายหมดเลย ว้าย เฮ้ย
เออ
พี่เจ
ไอเจตายอัดเลยอัดเลย
มันรู้แค่นี้กูจะชนะทุกคนแฮชแท็กนีโอโนตึง
โนตึงโนตึงโนตึงอันนี้วิ่งข้ามไปฝั่งตรงข้ามห้ามเหยียบแป้นหินนะครับทุกคน วิ่งด้วยกันนะแฮมทาโร่แล้วออกมาวิ่งวิ่งด้วยกันนะแฮมถึงก่อนวะ อันนี้ยิงธนูกันใครยิงนัดเดียวตายใครรอดคนสุดท้ายชนะ
เพราะฉะนั้นยิงเฮ้ย
เพราะฉะนั้นยิงไอ้นีโอก่อนไอ้นีโอคะแนนนำทุกคนยิงไอ้นีโอก่อน
เจจำ เฮ้ย เจจำตานั้นได้ไหมเจจำตานั้นได้ไหมเจ
เจ
ใช่ใช่ใช่จำได้
เดี๋ยวพี่แกชนะเจเดี๋ยวพี่แกชนะเจเจยิงไอ้นีโอก่อนยิงไอ้นีโอก่อนเจเฮ้ยเฮ้ยมันเลยกันด้วยมันเลยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
<laughs>
ไม่เหี้ยอะไรอะไรเล็กอะไรเลย
ยิงซอมบี้ได้อะไรอ่ะ
ไม่น่าได้เหี้ยเลยนะ
เฮ้ยเจเอานีโอก่อนเจเจเอานีโอก่อนเจ
เฮ้ย เดี๋ยวหัวไปนิดเดียว
เอาเฮ้ยเป็ดแตกเป็ดแตก อ่ะโดดดึงๆนะฮะโดดดึงๆฮะ
นี่คุง
ไอเจอยู่ทางนี้นะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเจไอเจกำลังชนะไอเจไอเจกำลังชนะไอเจ
เที่ยงคืนยังพี่จะได้ไปหาของกิน
ฮะเดี๋ยวเพิ่ง5:30เพิ่ง5:30
ไอ ไอแมนเปิดเผยความลับในการถ่ายคลิปเวลา
ฮ่า
โอ้ย งัดหัวคมคมงัดหัวคมคม
ตูมงัดตีนคมๆพี่งัดตีน
ไอเจบอกอะไรค่าดีโอเจเห็นไหมไอนีโอมันแต้มเยอะแล้วเนี่ย เล่น7แต้มชนะเนี่ยไอนีโอ 5แต้มอันนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยอันนี้เล่นไงวะอันนี้เล่นไงวะ
มาคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับ แพ้เงียบๆไปเข้าใจไหม
โอเค
มันเหลี่ยมเยอะว่ะ
อะไร
นี่เล่นไงวะ อ๋อเอาตัวรอดรีบโดดขึ้นนะเว้ยเพราะว่าลาวามันจะมาจะตายเพราะลาวาเว้ย ใครโดดขึ้นสุ
อยากให้มันตีกันได้มาก
ว้ายว้ายว้าย
อุ้ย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 
เฮ้ยไอเดีโอชนะอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ค้างดิ
นีโอโนตึง
โนตึงไม่ว่าไม่ตึงใช่ไหม
swim up อันนี้นะครับเลือกถุงเท้าที่แตกต่างจากพวกนะทุกคน ไม่ใช่เลือกถุงเท้าที่แตกต่างจากพวกดิ
เพิ่มค้างจากเพื่อกไอ้เหี้ย
เลือกถุงเท้าเลือกถุงเท้า
ค้าง
ค้าง
ความค้างไอ้เหี้ย
ค้างเลยเนี่ย
เลือกถุงเท้าเลือกถุงเท้าเลือกถุงเท้าให้ทันเว้ย เลือกถุงเท้าที่แตกต่างจากพวกแหละนั่นแหละ ใครเร็วใครได้เว้ย
ไอ้เหี้ยเย็นแม่ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
What
ไอ้แมนเมาส์ไวยังวะเอ้ยแมนมือไวยังวะ
เฮียกูจิ้ม 7เป็น8
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร
จิ้ม
เฮ้ยอัน
เมื่อกี้
7 เป็น
นี้
ตัวอะไร
8
ตัดคอรัสฟุตอะไอ้ที่มันเป็นใหญ่ๆอะที่มันเป็นป้องๆอะใหญ่ๆอะ
เฮ้ยทุก
เป็น
บ้องบ้อง
คนอย่ามาแย่ง
แล้วเรากดชิปเราจะบินขึ้นได้นะทุกคน
ตัดไม่ติดอ่ะ ตัดไม่ได้
ตัดได้แกต้องตัดได้เว้ย
มันปิ้ง
<laughs> ไอ้เป็ดปิงนะทุกคนตัดไม่ได้นะฮะ โอ้ยล่วง
เออได้หนึ่งผลเอง
เฮ้ย เฮ้ย ได้ละได้ละ เฮ้ยเดินขึ้นตรงนี้ได้ไหมวะอ๋อเดินขึ้นไม่ได้เดินขึ้นไม่ได้ ฮึบ เฮ้ย
ว่า
ไอเดียวชนะ ไป
เนี่ยค้างอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โห
ทุกคนเตะมันออกเตะมันออก
พี่เจค้าง
เฮ้ยใจเย็นมึงใจเย็น
เตะมันออก
ใจเย็นใจเย็น
ค้าง
ไอเจกดไอเจคอหักไอเจคอหักไอเจคอหัก
ค้าง ค้างเออ
ประจานนีโอทุกคนประจานนีโอคนประจานนีโอ
จานไอแมนชั่ว
เฮ้ยอะไรนะเจ
<chuckles>
อะไรนะไอเจอะไรนะ
ไอชั่วไอชั่ว
ไอเจทีมยัง
ขอให้มึง
ยัง
กูขอให้พวกมึงโดน
วาย
เฮ้ยไอเจ
<chuckles> เออ เออเออ
เฮียแม่ทำไมมึงตายง่ายจังเลยอ่ะ
<chuckles>
ลูกแรกมาก็ตายแล้ว
วาย
โอ้ย
อืม
เป็ดตาย
โอ้ว้าว
โอ
โอ้ว้า
โอ้ยเหี้ยโ
้
ว
อ้ยเลยแช่นะโอ้มาเด
โอ้ว้าว Holy shit โอ้เย่โอ้
ไอเจจะตายแล้ว
ตายไอ้เหี้ย
ไอเจตาย
ไม่ใช่ไอ้คือสัตว์บิด
<laughs>
ทำไมมันชนะทุกรอบเลยวะ พี่เป็ดจะบังเป็ดเป็ดจะบังพี่เป็ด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 
<laughs> เอ้าอ้าอ้า
เฮ้ย กูจะฆ่ามึงคนแรก
วิกิพีเดียค่าวิกิพีเดีย
เซิร์ฟไอสัตว์ไอมี่แมนเซิร์ฟ
เซิร์ฟอีกแล้วโอ้ยเรียบร้อย
ปิงใช่ปะ
ใช่ รู้ตัวนี่หว่า
ระวังเจไม่ซีนะตีผิดนี่มีไอ้นี่เลยนะแต้มลดเลยนะ
เท่าไหร่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน นั่นไงแต้มลดพี่เหลือพี่ลดเหลือหนึ่งอ่ะแต้มพี่ลดเหลือหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นี่เอาใช้อีกแล้วไอ้เจ้าใช้อีกแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีพี่เขาชอบ กดเลย
อย่าลืมนะครับนีโอตึงครับไอ้เคียแมนแพ้ครับไอ้แมนศูนย์ครับ
โอเค
ไปครับปิดคลิป
ก็ต้องราคาแล้วก็กระดิ่งกันนะครับส่วนทุกคนไอ้3ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ต้องใต้เท้าผมนะครับดูไอ้เจดูเท้าพี่ดู นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละเจ โอเคนะครับถ้าเราคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหม็นนะไม่ดูดีกว่า
มันร้ายก็จะโอบกอดเธอเอาไว้ แม้จะโดนทำร้ายเจ็บปวดเพียงใด ก็จะทนและฉันจะรับให้ไหวเธอเป็นนางมารร้ายผมคงจะยอมเป็นปีศาจถ้าเธอคือดวงจันทร์